คณะเปิดโลกโปรดสัตว์นะครับ องค์บรมพระเจ้าจักรพรรดิพระศรีอริยเมตไตร ได้พาทีมงาน มาน้อมกราบคารวะหลวงปู่ทองทิพย์พุทธปัญโย ได้กราบได้ลอดพระศพได้นั่งสมาธิภาวนาและจะมากราบ ศรีมหาโพธิ์ที่หลวงปู่ทองทิพย์ท่านได้นำมาจากประเทศอินเดีย มาปลูก ไว้ตรงรอยพระพุทธบาท ที่วัดป่านางศรีดาพระรามพระรักษ์รัตนโคตร และคณะของข้าพเจ้า คณะเปิดโลกโปรดสัตว์ก็จะได้เดินเวียนเทียน3 รอบบูชาคุณพระรัตนตรัย และจะสวดอิติปิโส <coughs> ให้ครบ3 รอบ รอบแรก พุทธคุณ รอบที่2ธรรมคุณ รอบที่3สังฆคุณ สาธุ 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 <coughs> ทำเวลานะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุ
ปุริสธรรมสารถิสัทธา
ธัมมสา รถิสัทธาเทวามนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธา วามนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิ จารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร ปุริสธัมมสารถิสัทธา มนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวาขาโตภะคะวตาธัมโมสัต ติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโก จะตังเวทิตาโพวินโยหิติสวาขาโตภะคะวตาธัม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัส โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ สวาขาโตภะคะวตา สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโก จตังเวทิตาโพวิญญูหิติสวาขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกจตังเวทิตาโพวิญญูหิ ติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโน โตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆยะทิทังจตาริ ยุคานิอาถาปุริสาปุคลาเอสะ วะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโย ทักขิเนยโยอัญชาลิกรณิโยอนุตตรัง ยะเขตังโลกัสสาติสุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน
ภควโต
สาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอาถาปุริสาปุคลา เอสาภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย
อัญชลีกร
นิโยอนุตตรัง
ปุญญะ
เขตังโลกัสสาติ ทับสัพพังอปรทังขมัทเมพันเต อุกาสะทวารตเยนกตังสัพพังอปรทังขมัทเมพันเตอุกาสะขมามิพันเต สาธุสาธุสาธุข้าพเจ้า เกิดมาเพื่อทำหน้าที่โปรดสัตว์ปรับภพภูมิ สอนพระธรรมให้กับ มวลหมู่ชาวโลก ก็จะทำหน้าที่จากเล็กจากน้อยต่อไปโดยใช้พระธรรมการไม่คิดปรุงแต่งหยุดนึกหยุดคิด หมุนวงล้อพระธรรมจักรขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า หล่อหลอมธาตุหล่อหลอมธรรมสอนเวไนยสัตว์ให้พ้นทุกข์ด้วยการไม่คิดปรุงแต่ง หยุดภพหยุดชาติหยุดสังสารวัฏขออานุภาพพระธรรมจักร ที่ลูกได้รับมาจงมีอานุภาพยิ่งใหญ่ไพศาล ขออานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์หลวงปู่หลวงตา ครูบาอาจารย์รอยพระพุทธบาทก็ดีบรมสารีริกธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ครูบาอาจารย์ผู้เฝ้าพิทักษ์รักษาพระศาสนาทุกท่านทุกรูปทุกนาม หลวงปู่ทองทิพย์พุทธปัญโยภาคส่วนอวตารแห่งพระศรียเมตไตร ขออานุภาพนั้นจงบังเกิดแก่ลูกทุกๆคนได้นำพาพระศาสนา ไปจนกว่าจะหมดวาระหมดหน้าที่ ขอความสำเร็จความปรารถนาสิ่งดีงามจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าและหมู่คณะเปิดโลกโปรดสัตว์ทุกท่านทุกรูปทุกนาม ด้วยเทอญ สาธุ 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 โอ้ยฝนตกใส่หัวอยู่ได้ไหม ได้ไหลไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปที่นี่ ใครจะถ่ายภาพเก็บภาพต้องให้เก็บภาพขอถ่ายภาพได้ภาพอภินิหาร ใครจะถ่าย ตัวผมเองก็ไม่ได้ว่าจะ อยู่กับหลวงปู่มากมายนะครับได้มาพบท่านจริงๆตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่ประมาณ6 ครั้ง เมื่อพบท่านเนี่ย โดยประวัติของท่านเคยเป็นคนร้อยเอ็ด ท่านบวชแต่เล็กแต่น้อยนู่นแหละตั้งแต่อายุ 21 ปี ไม่มีครอบครัว และไปฝึกฝนวิชากับครูบาอาจารย์มีหลวงปู่ชุนบ้าง แล้วก็สุดท้ายก็คือปู่ฤาษีบาลัยโกฏที่ภูเขาควาย ผ่านภูเขาโคกกระเดื่อง เป็นบารมีแห่งมหาโพธิสัตว์ ซึ่งผมเองได้พบครูบาอาจารย์ ท่านก็ ชี้บอกข้าพเจ้าว่าข้าพเจ้าคือหน่อเนื้อเชื้อไขพระพุทธเจ้า พุทธวงศ์อนาคตวงศ์นั่นเอง ข้าพเจ้าเองก็ รับฟัง และก็เดินเส้นทางนี้มา แล้วจนได้ทำหน้าที่โปรดสัตว์ด้วยกำลังแห่งพระเจ้าจักรพรรดิ ซึ่งหลวงปู่ทองทิพย์นี่มีประวัติค่อนข้างจะลึกลับหน่อย อันนี้ประวัติทั้งหลายก็มีใน YouTube หรือว่าในเพจของลูกศิษย์หลวงปู่ทองทิพย์ที่สามารถค้นคว้าได้ แล้วก็รูปภาพม้าที่อยู่ข้างๆนี้นะครับ ก็เป็นเขาเรียกว่าม้าแก้วมณีกาบ ซึ่งเป็นม้าทรงฤทธิ์ทรงเดชหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือมีม้าอีก ตัวหนึ่งก็คือม้าผลาหก ซึ่งเป็นคู่บารมีของบรมพระเจ้าจักรพรรดิที่มีฤทธิ์มีเดชมากเหาะเหินเดินอากาศ ฆ่าก็ไม่ตายท่านว่าอย่างนั้น และตรงเจดีย์ศรีมหาโพธิ์นี่เป็นที่ประทับรอยพระพุทธบาท ขวาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ของพุทธโคดมของเรา ซึ่งหลวงปู่ ท่านได้มาพบมาเจอเนื่องจากว่า หลวงปู่โลกอุดรเนี่ยตามประวัตินะว่าพาท่านมาที่นี่ แล้วก็ท่านได้ไปประเทศอินเดีย แล้วอธิษฐานเอากิ่งโพที่หักลงมาแล้ว นำมาปลูกที่นี่ คิดดูว่า กว่าจะข้ามน้ำข้ามทะเลมาถึงประเทศไทยแล้วนำมาปลูก แล้วก็ยังงอกเงยขึ้นมาเป็นต้นโพต้นไทรได้ ถือว่าแรงอธิษฐานพ่อแม่ครูบาอาจารย์ขนาดไหน นะครับ แล้วก็ตรงพระพุทธรูปสองพระองค์นี้เป็นของ กิมไก่เมืองหนองคายได้สร้างไว้ แล้วก็ได้สร้าง ที่รอบต้นโพ แค่นี้นะครับ ตามวาสนาบารมีของแต่ละพระองค์ ที่จะได้เข้ามาผูกพันกับหลวงปู่ที่นี่ ส่วนข้าพเจ้าได้แวะเวียนมากราบขอพรอยู่บ่อยๆ เพราะว่ามีความผูกพัน มีความเคารพ และศรัทธาในหลวงปู่ และก็เชื่อว่าหลวงปู่คืออวตารหนึ่งแห่งองค์พระศรีอเมตไตร นะครับ แล้วก็โอกาสหน้าถึงจะได้มา ใหม่และเล่าเรื่องใหม่ เพียงตอนนี้เข้าเกิน พอคร่าวๆ เพื่อให้มีเนื้อหา แล้วก็บำเพ็ญ แล้วก็ติดตามและทุกท่านที่ได้ฟัง YouTube ยูทูบเบอร์ของ เพจบรมมหาจักรพรรดิ โปรดสัตว์ ต่อไปว่าจะทำอะไรหน้าที่อะไรที่จะช่วยเหลือโลกใบนี้ นะครับ ขอขอบพระคุณครับ สาธุ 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 สวัสดีครับ